สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอ่าสมมุติว่าวันนี้นะคะ เราไปฉีดวัคซีนมาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายเนาะหรือว่าเอ่อปวดหัวเป็นไข้หรือว่าตัวร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็บอกเขาไปว่า今天我去打疫苗今天คือวันนี้นะคะ我ฉัน去打ก็คือไปฉีดวัคซีน疫苗คือวัคซีนนะคะ今天我去打疫苗วันนี้ฉันไปฉีดวัคซีน明天我可以休假吗พรุ่งนี้ฉันหยุดงานได้ไหม明天คือพรุ่งนี้我ฉัน可以ได้มาไหม休假ก็คือหยุดงานนะคะ明天我可以休假吗今天我去打疫苗明天我可以休假吗หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ。